สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็น 2 ตัวบนนะครับเป็น 2 สูตรเทียบชนหลัก 10 บน แล้วก็ 2 สูตรเทียบชนหลักหน่วยบนนะครับ จับคู่ชุดแล้วก็จะ ได้ 6 คู่ชุดนะครับทั้งหมดแต่ว่าก็มีคู่ที่น่าสนใจอยู่แค่ 2 คู่นะครับ 2 ชุดที่คิดว่าโอกาสความน่าจะเป็นนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชม หรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนของหลัก10นะครับ2สูตรเทียบชน เป็นสูตรใหม่นะครับ ทั้ง2สูตรสถิติก็5งวดนะครับที่เข้ามา งวดแรกนี้จะชนกันที่ตัวเดียวนะครับ คือเลข5กับผลรางวัลที่ออก757 เลข5นะครับตัวเดียวเข้ามา วันต่อมาในชนกัน4กับ5นะครับออก544ตัวที่เข้ามาคือเลข4ชนกันที่เลข7เลข8เลข0นะครับกับผลรางวัลที่ออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข7ชนกันที่6กับ7นะครับออก063ตัวที่เข้ามาคือเลข6ชนกันที่เลข8กับเลข9นะครับงวดที่ผ่านมากับผลรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นสถิติของทั้ง2สูตรนะครับยังไม่ผิด5งวดนะครับเป็นสูตรใหม่ ระยะสั้นนะครับ ของงวดนี้นะครับเรามาดู สูตรที่1นะครับ งวดแรก7บวก7เป็น14 14บวก5เป็น19สูตรนี้เพิ่มไปทีละ3แต้ม9 2 5 8 1นะครับ ตัวที่เข้ามาคือเลข5 บวกกันแล้วได้22 2 5 8 1 4นะครับกับรางวัลที่ออก544หลัก10นะครับเลข4บวกกันแล้วได้8 8 1 4 7 0นะครับกับรางวัลที่ออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข7บวกกันแล้วได้27 7 0 3 6 9กับรางวัลที่ออก063นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข6ของงวดที่ผ่านมา3บวก3เป็น6 6บวก3เป็น9 9 2 5 8 1กับผลรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข9ของงวดนี้นะครับ5บวก5เป็น10 10บวก6เป็น16ได้เลข6เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับก็จะเป็น9 2 5 8 1มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับในตำแหน่งของหลัก10บนนะครับสูตรที่1ตำแหน่งของสูตรก็หลักหน่วยบนบวกกัน2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1นะครับสูตรที่2นะครับ2บวก2เป็น4 4บวก9เป็น13นะครับ4ตัวสูตรนี้เพิ่มไปทีละ1แต้ม3 4 5 6ตัวที่เข้ามาคือเลข5 4 5 6 7นะครับออก5 4 4 7 8 9 0ตัวที่เข้ามาคือเลข7บวกกันแล้วได้5 5 6 7 8นะครับออก0 6 3บวกกันแล้วได้16 6 7 8 9ตัวที่เข้ามาคือเลข9อันนี้เป็นอดีตนะครับของงวดนี้นะครับ9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25ได้เลข5เพิ่มไปทีละ1แต้มก็จะเป็น6 7 8นะครับ4ตัว1มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหลัก10บนตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนบวกกัน2ครั้งและหลัก10นะครับของเลขท้ายครั้งที่2ถ้าเราลองมาเทียบชมกันดูนะครับ2สูตรนี้ตัวที่ชนนะครับก็จะมีเลข6เลข9ไม่มีเลข2ไม่มีมีเลข5มีเลข8ชนกันอยู่3ตัวนะครับ5 6 8หลัก10นะครับ 1 มีนาคม67นะครับ หลัก10บนนะครับจะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับเดี๋ยวเรามาดูหลักหน่วยนะครับทีนี้ สถิติก็เข้ามานะครับจากงวดเดียวกันนะครับหลักหน่วย งวดแรกชนกันที่เลข7ตัวเดียวนะครับ เลข7ตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ757นะครับ งวดต่อมาชนกันที่เลข4ตัวเดียวออก544ชนกันที่เลข9ตัวเดียวนะครับออก979ชนกันที่เลข3กับเลข6ออก063เลข3เข้ามา ของงวดที่ผ่านมานะครับ2สูตรนี้ชนกันที่เลข5ตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออก395หลักหน่วยบน อันนี้เป็นสถิตินะครับเป็นอดีตนะครับเรามาดูสูตรนะครับสูตรที่1 2บวก0บวก5เป็น7เพิ่มไปทีละ3แต้ม3ตัวนะครับสูตรนี้703กับผลรางวัลที่ออก757นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7บวกกันแล้วได้8 8 1 4นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข4บวกกันแล้วได้16 6 9 2ออก979เลข9นะครับเข้ามา บวกกันแล้วได้13ตัวที่เข้ามาคือเลข3 369นะครับ ของงวดที่ผ่านมาบวกกันแล้วได้15 5 8 1นะครับกับรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข5ของงวดนี้9บวก3เป็น12 12บวก3เป็น15 5 8 1เพิ่มไปทีละ3แต้มนะครับ1มีนาคม67ตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่นะครับในตำแหน่งของหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็บวกด้วย หลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่2สูตรที่2 2บวก2เป็น4 4บวก2เป็น6นะครับ ตัวแรกเพิ่ม1นะครับได้เลข7 7เพิ่ม2ได้เลข9 3ตัวเหมือนกันนะครับ6 7 9กับผลรางวัลที่ออก7 5 7นะครับตัวที่เข้ามาคือเลข7บวกกันแล้วได้4 4 5 7นะครับกับผลรางวัลที่ออก5 4 4 บวกกันแล้วได้18นะครับ8เพิ่ม1เป็น9 9เพิ่ม2เป็น11นะครับ ผลรางวัลที่ออก979ตัวที่เข้ามาคือเลข9 4บวก4เป็น8 8บวก5เป็น13 3 4 6กับผลรางวัลที่ออก063เลข3นะครับเข้ามา9บวก9เป็น18 18บวก4เป็น22ได้เลข2 2 3 5นะครับกับผลรางวัลที่ออก395ตัวที่เข้ามาคือเลข5นะครับอันนี้สถิติที่ผ่านมานะครับ ของงวดนี้0บวก0บวก5นะครับได้เลข5ตัวแรกบวก1ได้6 6บวก2ได้8นะครับ5 6 8 1มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหลักหน่วยบน ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันก็จะเป็นหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยของเลขท้าย ครั้งที่2นะครับ ถ้าเราลองมาเทียบชนกันดูนะครับระหว่าง2สูตรหลักหน่วยบน2สูตรนี้นะครับ ตัวที่ชน เลข5เลข8ชนกันอยู่2ตัวนะครับ ชนกันที่เลข5และก็เลข8 1มีนาคม67จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมานะครับหลักหน่วยบน ถ้าเราลองมา จับคู่ดูนะครับงวดนี้2ชุดนี้นะครับ2สูตรหลัก10หลักหน่วยนะครับ หลัก10นะครับ2สูตรชนกันที่5 6 8หลักหน่วยชนกันที่เลข5กับเลข8จับคู่ก็จะได้6คู่ชุดนะครับก็จะมี5 5 5 8 6 5 6 8 8 5 88 นะครับ 6 คู่ชุดนะครับ ถ้าใน 6 คู่ชุดนี้ถ้าเรามาพิจารณาจากสูตรแต้มรวมนะครับ อันนี้แล้วแต่ แต่ละท่านนะครับว่าจะเลือกตามแต้มหรือไม่นะครับ สูตรแต้มรวมที่ลงให้ดูนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ แต้มบนนะครับ2สูตรเทียบชนก็ชนกันอยู่4แต้ม แต้ม7แต้ม0แต้ม3แต้ม9นะครับ ในนี้นะครับก็จะมีคู่55แต้ม0 58แต้ม3นะครับ65แต้ม1ไม่มี68แต้ม4ไม่มีนะครับแล้วก็85แต้ม3 88แต้ม6ไม่มีนะครับก็จะมีตรงแต้มอยู่3คู่แต่ที่ บอกว่าเน้น2ชุดก็มองว่าคู่58กับ85นะครับที่น่าสนใจคิดว่า55คงจะไม่เบิ้ลนะครับหรือใครชอบเบิ้ลก็ลองดูนะครับหรือที่เหลือใครชอบนะครับอันนี้ผม วิเคราะห์ไปตามแต้มด้วยนะครับ ก็จะมีตรงแต้มอยู่3คู่แต่ว่าถ้าให้เลือกก็จะมีแค่58กับ85แค่นี้นะครับที่มองว่าน่าสนใจนะครับในชุดนี้ ใครชอบตัวไหนก็ลองดูนะครับหรือว่ายังไม่มั่นใจก็รอดูภาพรวมนะครับในชุดสรุปอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมี สรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับในคลิปสุดท้ายนะครับสำหรับชุดนี้ถ้าใครชอบก็ลองเลือกดูนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับให้ท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ